คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
วันก่อนเพิ่งไปเล่นเกมใหม่ของ PG มาไออุกกาบาตอ่ะเอาเป็นว่าเล่นแล้วมันนึกถึงเกม WerewolfsHunt เกมนี้นะพอลักษณะข้างในฟีเจอร์ฟรีสปินคล้ายๆกันนะก็คือลุ้น3ดวงถ้าหมดก็หายไปนะไอ้นั่นมีดูดไอ้นี่มีดวงจันทร์นะเดี๋ยวมาลองดูว่า ระหว่างดูดหรือว่าดวงจันทร์อันไหนจะแจ่มกว่านะลุงขอเล่นในช่องของลุงพาเพลิน V5 หน่อยแล้วกันในช่อง YouTube ช่องนี้นะเหมือนเดิมนะดูเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะหน้าที่เล่นเป็นของลุงนะพวกเราดูอย่างเดียวนะ ขอใช้ทุน 16,000 นะ เอาไงดีวะ เข้ามาถึงใจหนึ่งก็อยากซื้อเลยอีกใจหนึ่งก็อยากปั่นก่อนนะ พอปั่นก่อนแล้วกัน30ไป เดี๋ยวค่อยมาซื้อกัน เผื่อมันเข้าฟรีได้ใครจะไปรู้อะนะ อันนี้ยังพอมีดูแบบมีเรื่องมีราวมั่งนะเกมหมาป่าแต่ไออุกกาบาตนั่นนะมีแค่ตัวดูดกับลูกอุกกาบาตนะ ต่างกันแต่ข้างในคล้ายกัน เดี๋ยวมาลองดูกันว่าระหว่างดูดกับดวงจันทร์อันไหนจะดีกว่าวายเชื่อมมาเต็มๆ หรือไม่แม่งเดี๋ยวอาจจะเล่น2เกมเลยก็ได้ ดูอารมณ์ก่อน ดูทุนด้วยดูผลประกอบการด้วยดูหลายๆอย่าง แต่ที่แน่ๆเพลงมันทั้ง2เกมเลยชอบเพลงแบบนี้นะอุ้ยดอกนี้สวย ขยับต่อไหมแหมอยากได้อีกสักนิดไม่มา2 scatter มีเสียวยังโอ้ยลุ้น3โอ้ยลุ้น4 scatter เว้ย จำไม่ได้หรอกว่า3หรือ4นะแต่ถ้ามันมาช้าๆแบบนี้คือ4ละ scatter มึงก็ตกเสียงแบบเขย่าขวัญเหลือเกินนะมึงจะข่มขวัญอะไรนักหนาเนี่ย จะจ่ายก็จ่ายมาแม่งเสียงข่มขวัญมาก scatter อุ้ยคูณ5มาเว้ย ปั๊บคูณ7ใส่มาก่อนระหว่างทางมีคูณ ไม่อยากบอกเลยว่าลืมอีกละ รองเท้าบูทมา เดี๋ยวจบรอบนี้ขอเป็น bet 50อีกครั้งนะแต่ขอใส่เทอร์โบดูหน่อย ช่วงนี้ติดนิสัยและสันดานนะชอบช้าแล้วก็เร็วนะ AJ โอ้โหครึ่งกระดานหายไปอ่ะนั่นเอาไอ้หน้าผู้หญิงมา วายเชื่อแม่มีวายไม่มีคำนวณเสียดายไม่ชอบ ถ้ามีวายแล้วอยากเห็นคำนวณไงเพราะโอกาสจะติดคำนวณมันเยอะไงแต่ก็ยังไม่ติดเลยเสียดายไปเทมาสวย ท้าย 16,000 หาย800 bet 50 30 1,500โอเคได้ ถือว่ายังหยวนหยวนกันอยู่ขออนุญาตเปิดเทอร์โบใส่30หมุนจบรอบนี้เดี๋ยวซื้อ ประกาศเลยว่าซื้อ ปั๊บ แว่น ไม่รู้ว่าตัวไหนแพงสุดน่าจะเป็นหมาป่าแต่แพงสุด2 scatter ยัง3 scatter ยัง2ไปลุ้นดวงจันทร์กันข้างในลูกเดี๋ยว ก่อนที่จะไปลุ้นดวงจันทร์อ่ะเดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนแล้วกันว่าจันทร์สีอะไรดูดอะไรนะเดี๋ยวจะได้ลุ้นกันถูกไงเพราะว่าก็ ค่อนข้างจะรู้สึกจะสีฟ้ากระจายแม่สีแดงดูดอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูกันแป๊บหนึ่ง หมุนตรงนี้ให้จบก่อนอีก8หมุน อุ้ยมีคูณไหมแม่งอยากเห็นตัวคูณอ่ะอยากเห็นตัวคูณอ่ะเยอะๆแบบนี้แหมไม่มีตัวคูณคิวมา60นิ่ง5หมุนสุดท้าย2 scatter ยังมีเฉียวแค่ครั้งเดียวแล้วก็เงียบเหงาไปเลยนะขอดูแป๊บหนึ่งก่อนว่าดวงจันทร์สีอะไรดูถ้าเป็นยังไงอะ สี ไม่บอกเหรอวะ เดี๋ยวบอกข้างล่าง สีแดงคือดูดตัวอื่นนะสีฟ้าคือกระจายให้ตัวอื่น ส่วนสีส้มคือ ดูดทั้งหมดไหมวะ ไปเลยเดี๋ยวก็รู้ สีอะไรเป็นสีอะไร สี scatter ไปดูข้างในกัน จากดูดเป็นลุ้นดวงจันทร์แทนลักษณะ feature free spin เหมือนกันสีฟ้ากระจายถ้าสีฟ้าจะไม่ผิด แบ่งตัวมาเดี๋ยว ครบ5ดวงก่อนนะถึงจะแบ่งโอ้ยตอนนี้แม่งดวงหมดหมดมาก่อนเติมก่อนเติมของก่อน ขยายไปอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งขึ้นมา ปั๊บหมดอีกแล้วมาก่อนมาก่อนโอ้โหหมดไวเกิน มึงไวเกินอ่ะ โอ้โห480แม่งอย่างไวเลยอ่ะยังไม่ทันเห็นสีอื่นยังไม่ทันเห็นรูปอื่นเลยมึงก็ไวเกินอีกครั้งอีกครั้ง ไอ้เหี้ยไวจัด ให้กูได้ลุ้นสีอื่นก่อนดิสีแดงสีเหลืองยังไม่มาเลย ไวเกินอยากเห็นสีฟ้าก่อนแล้วก็สีแดง หนึ่งไม่มีสักสี สองมาหัวใจเพิ่มขึ้นมา เงียบ มาเพิ่มขึ้นมาสีเหลืองสีเหลืองนี่รู้สึกจะแบ่งคูณ2ไป3ตัวเดี๋ยว ปึ๊บ เอาก่อนมาก่อนมาก่อนไอ้อย่ามาสุดท้ายสุดท้ายกูกลัว ปั๊บสีแดงมาหนึ่ง เอาสุ่ม3ตัว1เป็นคูณ4ปั๊บคูณ2สุ่มเป็นคูณ2สีเหลืองคือสุ่ม3ตัวนะเป็นคูณ2เท่ามาก่อนลูก ขยับก่อน แม่งสีอื่นจะไม่มาจริงเหรอเนี่ย มารวมมาสีโอ้ยมีสีแดงเหี้ยสีแดงกูดูไม่ออกเลยว่าเป็นสีแดงสุ่มก่อนตัวหนึ่งแหมจบไว้คูณ20ไปดิคูณ20แหมเอ้ยทำไมมึงไม่สุ่มไปคูณ20วะ ถ้าสุ่มคูณ20จะดีมากเลยอ่ะ 1350อีกรอบกูกำลังมันกับการซื้ออยู่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยกลับไปปั่นกัน กำลังมันกับการซื้อขอเล่นก่อน ไป สีแดงแม่งดูไม่ออกอ๋อตีนกับหัวใจเหี้ยคนละอย่างกันเลยอุ้ยสุดท้ายมาอยู่แล้วแต่ว่า มั่นใจสีเหลืองนะสีเหลืองตัวแบ่งคูณ2สีเหลืองจะแบ่งคูณ2 3ตัว ปั๊บมาตัวหนึ่งมาก่อนมาก่อนขยายขึ้นมา แม่งใจคอไม่มีตัวเพิ่มเลยไปสุ่มคูณ3นี่เป็นคูณ6ไปอุ้ยสุ่มโอ้โหสุ่มถูกใจว่ะรอบนี้ มาก่อนหนึ่งตัว อุ้ยอุ้ยเกือบอุ้ยสีเหลืองอีกแล้วสีเหลืองอีกแล้ว เหี้ยอยากได้สีแดงดูดสีแดงดูดมั่งอุ้ยสีฟ้ากระจายเว้ย สุ่มคูณ12สุ่มคูณ2สุ่มมา แล้วสีเหลืองคูณ2ไปสุ่มต่อ สุ่มมาโอ้โหสุ่ม12นี่สุ่ม12แม่สุ่ม86มา อุ้ยอย่างเยอะอย่างเยอะอ่ะ เอาหัวใจมาก่อน กินก่อนกินก่อนตัวหนึ่งกินมาก่อน สุ่ม2ตัวนั่น ปั๊บ8มา สุ่มโอ้โห2 10แม่เป็น4กระจายมาอย่างละ1ขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวสุ่มตัวคูณ5คูณ5กูสุ่มเว้ยปั๊บสุ่มมา17มาดิ17ไป17 17แหมไปสุ่มตัวเดิมกันหมดเลยเว้ย แหมหัวใจแดงมาดิกูอยากดูดอะอยากดูดพลังอะ อยากดูดพลังหัวใจแดงมาสีฟ้ากระจายโอ้โหจบแล้วชิบหาย18มา ปั๊บเข้าไป24กระจายมาอย่างละ1แล้วก็ดูดเลยรอบนี้รอดเว้ยรอบนี้น่าจะรอดเป็นร้อยแหละ เป็นร้อยอะรอบนี้อะกลับมาก่อนใส่มา 3,000 กว่าบาท ปั๊บ 3,660 โอเคเห็นทุกสีนะยังไม่เห็นสีแดงอ้อสีแดงรวมไปครั้งหนึ่งแล้วหมุนครั้งที่2ไง 12,000กลับมาหน่อยหนึ่ง ขออยู่ข้างนอกก่อนแป๊บหนึ่งหรือว่าซื้อต่อเลยซื้อต่อเลยดีกว่าซื้อมันแล้วว่ะ กลับข้างในไม่ได้แล้วกูซื้อมันซะแล้วอะ ไปต่อไปดูหัวใจกันซิ หนึ่งไม่ติด มาแหมเป็นตีนเว้ยกูคิดว่าหัวใจไอ้ดวงจันทร์แดง อุ้ยหมดไวอย่านะ อย่านะมาก่อน โอ้โหหมดไวลุ้นอีกแล้ว มาก่อน มึงจะไม่มาสักดวงเลยเหรอวะ โอ้โหลุ้นทุกรอบเว้ย ให้กูลุ้นทุกรอบเลยเว้ย เอาอีกละลุ้นอีกละ มาก่อนมาสักดวงดิ โอ้โหไม่สวยเลยรอบนี้ เหี้ยไม่มีของให้เลยอ่ะไม่มีของให้เลยอ่ะดวงจันทร์ไปไหนหมด โอ้ลุ้นอีกละ ติดมาอยู่โอ้ดวงจันทร์กูไปไหนนี่ โอ้ลุ้นอีกละ เรียบร้อยว่าแล้วทำแม่งชิบหายเลยรอบนี้ โคตรทำแม่งเลยโอ้โหเต็มเต็มเลยโดนไป950แม่งไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมดระหว่างทาง <coughs> ระหว่างทางหายหมดก็ชิบหายอะดิ ไปคราวนี้ขอมาไวๆนะ ถึงหาย แม่งเป็นตีนอีกแล้ว โอ้โหลุ้นอีกละ มาก่อนหนึ่งตีน แหมไม่มาตัวดวงจันทร์สักดวง โอ้โหงานหยาบ เฮ้ยใจคอมึงจะไม่ใส่ดวงจันทร์มาเลยจริงเหรอวะ โอ้ลุ้นสุดท้ายก็ แม่งดวงจันทร์ก็ยังไม่ติดดูดิ อีกละ ยังติดคูณ3มาอยู่ โอ้โหโอ้โหไม่มีดวงจันทร์น่ะลูก ไม่รอดนะถ้าไม่มีดวงจันทร์น่ะ สักดวงดีอะไรก็ได้ขอสีแดงก่อนดีกว่า โอ้สุดท้ายอีกละ ไอ้ย่าดวงจันทร์ยังไม่ติด โอ้ยจะบ้าจะบ้าโอ้โหสุดท้ายอีกละ เรียบร้อยโอ้โห สองรอบแม่งไม่มีดวงจันทร์เลยอ่ะ1,000ถึงไหมวะ โอ้โหดวงจันทร์กูแม่งไปไหนหมดวะ เฮ้ยไม่มีดวงจันทร์จริงๆเหรอวะ ไปต่อลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งเฮียกูจับอะไรมาวะเนี่ย โอ้ไม่ติดอีกแล้ว เฮ้ยมาสักจันก่อน ตรงเดิมเลย โอ้ยสีแดงมาแล้วสีแดงตัวดูดกูมาแล้ว มาแล้วสีแดงขออีกได้ไหมมีตัวเพิ่มมาอีกไหม สุดท้ายสุดท้าย สีฟ้ามากระจายก่อนกระจายดูดก่อนจังหวะนี้มึงดูดก่อน <coughs> มาคูณ2มาคูณ1เอาอีกเอาอีกมาอีกตัวดิเอ็งอย่ามาสุดท้ายแบบนี้กูไม่ชอบโอ้โหไวเกิน ไอ้เหี้ยไวเกินสีแดงกับสีฟ้าสีฟ้ายังไม่ได้ใช้งานเลยโดนจบอีกแล้ว 1,500 ยังไม่ทันได้ใช้งานเลยแม่งหน้าโมโหว่าขอเต็มแม็กว่ะ ถึงพอดีเว้ยขอเต็มแม็กนะขอเต็มแม็ก แม่งวัดดวงไว้ไม้นี้ <coughs> สีฟ้ายังไม่ได้ใช้งานเลยหมดแล้ว โอ้โหสุดท้าย มาก่อนสีแดงมาไวลูกดูดกันไวรอบนี้ บอกเลยว่าดูดกันไว ดูดกันไวมาอยู่แล้วไม่จบก่อนหรอกไม่จบก่อนหรอก อย่างน้อยๆได้ดูดเว้ย ปางดูดก่อนดูดก่อนดูดก่อน มาสีแดงมาหนึ่ง ตีนมา ตีนมาตีนมาก่อนลูกแม่สุดท้ายไม่ชอบเสียว โอ้โห เฮียขายของดีให้กูแค่รอบแรกรอบเดียวที่เหลือเอาอะไรมาให้ทั้งนั้นเลยวะ โอ้โหอุกกาบาตเพื่อนรักกูคิดถึงมึงเลยอ่ะ โอ้โหคิดถึงอุกกาบาตคิดถึงอุกกาบาตตัวนี้แม่งเล่นกูซะเยอะเชียวคราวนี้5,000 5,000ขอ5,000กลับ โอ้โหกดอีกแล้ว แม่งเอ้ยนึกถึงหมาป่าเข้ามาเล่นโดนเลย โอ้โห อุกกาบาตอุกกาบาตก็ดีอยู่แล้วปะเสี่ยงดู เผื่อจะรอดไหมนี้ ยากจังเลยดวงจันทร์ไม่มาเลยเว้ย แต่ชอบไปให้ถึงหมุนสุดท้ายมันเสียวนี่หมุนสุดท้ายทีไรเสียวทุกที จะบิ้วมันเหลือเกินนะเพลงก็จบซะแม่งเอ้ยไม่จ่ายเลยกู เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะฝากไว้แล้วกันนะอีกหนึ่งเกมเผื่อใครไม่เคยลองนะ ดูสภาพลุงแล้วเป็นไงบ้างรอดไหมแบบนี้เต็มเต็ม ไปทิ้งทวน bet 50ให้จบๆซะ โอ้โหใครอยากลองมาลองได้นะส่วนตัวลุงเล่นให้ดูแล้วเห็นสภาพอย่าง แห้งช่วงแรกเหมือนขายของเลยมาดีเหลือเกินนะทั้งคูณทั้งดูดทั้งจ่าย พอบุกหนักเข้าเท่านั้นแหละโอ้โหแดกกูหนักตามบุกเลย 3มา เอาอยู่ขอเล่นให้จบเหลือนู่นออกไปโบเบไปเลย ไปมาเติมเล่นใหม่เดี๋ยว ไอ้ที่แพ้ก็แพ้ไปลืมไปให้ไวที่สุดแล้วกลับมาเดี๋ยว พระจับผูเบ็ด50เผื่อเข้าข้างในได้ใครจะไปรู้จริงเปล่า ของ scatter แม่มาดิ เอาจริงๆนะกูแอบลุ้นเข้าฟรีอยู่นะ จบแล้วล่ะ โอเคยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกันเดี๋ยวขออนุญาตไปเติมแล้วหาเกมดีๆเล่นใหม่สักเกมแล้วกันถือว่าตัวนี้มาเล่นให้ดูเผื่อบางคนอาจจะคิดถึงมันหรือลืมไปแล้วให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันโอเควันนี้ไปละบายบาย